กลับมาติดตามน้องๆอีกหนึ่งทีมของโรงเรียนศรีสงครามวิทยากันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยทำงานกันเร็วมากค่ะ เพราะว่าน้องๆเขาถึงขั้นตัดต่อกันแล้วนะคะ ต้องแอบบอกนะคะว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำสารคดีกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาต้องมาอยู่โรงเรียนกันหลายวันหลายคืนเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมกันค่ะ ภารกิจหลังเลิกเรียนของน้องๆที่ทำร่วมกัน อย่างแรกก็คือการร่วมกันทำอาหารเย็นเพื่อกินกันค่ะ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายที่สำคัญนะคะ ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ภายในทีมอีกด้วยค่ะ มาดูกันว่าเมนูอาหารวันนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ
ทำกินกันทุกวันเลยปะ
ครับผม
ทุกวันเลย เมนูอะไรสุดที่ได้ส่วนใหญ่เมนูอะไร
ก็ทอดไข่
ทอดไข่
ก็มีส้มตำด้วยครับ มีส้มตำ
ส้มตำวันนี้มีป่ะวันนี้มีไหม
บ้าง มีครับ
มี
ครับ
เสร็จยังเนี่ย
อันนี้เป็น
มือ
รอผู้กา
จกมือนะ
รอผู้กา
เฮ้ยก็โอเคนะนั่นมันจะจืดๆไปนิดนึง นี่แล้วเราก็ได้เมนูอาหารเย็นฝีมือของน้องๆโรงเรียนศรีสงครามนะคะ คืนนี้เดี๋ยวเรากินส้มตำกับไข่เจียวใช่ไหม กินรองท้องเพื่อที่เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราต้องอยู่กันอีกยาวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำอะไรนะ
ตัดต่อครับ
เดี๋ยวคืนนี้เราต้องตัดต่อกันอีกถึงดึกเลยค่ะ ด้วยพลังของส้มตำนี้ เมื่อกี้เห็น ทอดไข่กับตำส้มตำแต่ว่า อาหารมาอีกเพียบเลยค่ะสงสัยคุณครูซื้อมาเพิ่มพลังให้น้องๆด้วยน่ารักมากๆกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ หลังจากอิ่มท้องก็พร้อมทำงานกันต่อแล้วค่ะ ภารกิจที่ 2 ก็คือตัดต่องานค่ะ และตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตัดต่อแล้วก็เจ้าหน้าที่กราฟิกก็ประจำตำแหน่งแล้วค่ะทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยน้องต้น
ครับ
เจ้าหน้าที่ตัดต่อเป็นไงคะ
ตัดต่อครับ
ตอนนี้เราทำงาน ไปถึงไหน
ตอนนี้กำลังหาภาพ insert มาใส่ในช่องว่างของวิดีโอพวกนี้ครับ
คิดว่าตัดต่อเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการทำสารคดีขนาดไหนคะ
ถ้า การตัดต่อก็ถ้าตัดไม่ดีก็ถึงแม้จะถ่ายภาพมาดีแค่ไหนมันก็จะทำให้วิดีโอของเราดูไม่ดีครับสื่อของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในอีกรูปแบบหนึ่งเลย
อืม อืม มีเป็นพูดถึงเรื่องของการลำดับภาพอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ มันรวมอยู่ด้วยกันเลย
อืม อืม ภารกิจของตัดต่อก็เสมือนพ่อครัวนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ออกไปจ่ายตลาดได้วัตถุดิบมาพร้อมแล้ว เราก็จะต้องทำหน้าที่ปรุงรสให้ได้ผลงานของเราออกมากลมกล่อมและอร่อยที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ คนตัดต่อดีจะต้องเป็นทั้งคนเล่าเรื่องและนักสร้างสรรค์ไปในตัวค่ะ เพื่อทำสารคดีให้ออกมาสมบูรณ์ และใช้ทรัพยากรที่ถ่ายทำมาอย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะฉะนั้นคนตัดต่อจึงควรที่จะต้องรู้ว่าวัตถุดิบของเราทั้งหมดนั้นมีอะไรบ้าง พิถีพิถันใส่ใจกับการเลือก เพื่อใช้ให้เหมาะสมกับเนื้อหาและจังหวะของการเล่าเรื่องให้มากที่สุดค่ะ
พูดถึงกราฟิกกันนิดนึงเห็นบอกว่ารุ่นพี่ กบจูเนียร์ปี 3ที่ของรุ่นพี่โรงเรียนเราเนี่ยเขาได้ กราฟิกยอดเยี่ยม
ครับ
กดดันไหมเนี่ยหน้าตาดูกดดันมากเลย <laughs> แล้วพี่ๆเขาสอนอะไรบ้างไหม
ครับสอนก็ใช้เรื่องใช้สีอะไรแบบนี้ครับ
อืมแล้วคือทำไมเราถึงมาทำกราฟิกล่ะคะ
ครับคือว่าอยู่โรงเรียนเดิมตอนผมอยู่มต้นผมเคยไปแข่งแอนิเมชันมาก่อนครับ
อ๋อมีความสามารถด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
ชอบใช่ไหม
ครับผม
แล้วกราฟิกล่ะคะคิดว่ามีความสำคัญไหม
ครับก็ครับกราฟิก ก็คือ ตัวเล่าถึงภาพที่ไม่สามารถถ่ายได้
อืม แล้วอย่างนี้ในสารคดีของเราเอากราฟิกมาเล่าตอนไหนบ้าง
ตอนมีหลักการทำงานแล้วก็ส่วนประกอบกับชื่อเรื่องแค่นี้แหละครับ
หลักการทำงานของ
โซลาร์ฟาร์ม
โซลาร์ฟาร์ม
หัวใจสำคัญที่เรียกคะแนนกราฟิกได้ดีที่สุดนะคะ ไม่ได้เน้นเฉพาะความสวยงามและเข้ากับอารมณ์ของเรื่องเพียงเท่านั้นค่ะ แต่กราฟิกที่ดีควรทำหน้าที่เล่าเรื่องแทนสิ่งที่กล้องไม่สามารถถ่ายทำได้นะคะ เช่นรางวัลกราฟิกยอดเยี่ยมที่ทีมสีสงครามได้คว้ามาในปีที่ 3 ก็ได้อธิบายหลักการทำงานของเครื่องตะบันน้ำ อธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจได้ง่าย หรือแม้แต่กราฟิกยอดเยี่ยมของปี 4 ทีมโรงเรียนมงฟอร์ดก็สามารถอธิบายประโยชน์และหน้าที่ของเม็ดงาที่ส่งผลต่อร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ
นี่เราทำนานไหมคะกราฟิกหนึ่งตัว
ก็ คืนหนึ่งครับ
คืนเดียวเอง
ครับผม
อะอย่างเนี้ยอย่างชื่อตอนเนี่ย มีทั้งตัวหนังสือมีทั้งตัวกบตัวดวงอาทิตย์ด้วย
ครับคืนเดียวครับ
คืนเดียวก็เสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โหนี่เราใช้โปรแกรมอะไรในการทำกราฟิกคะ
Flash Player CS4 ครับ
อันนี้เรามีแนวคิดยังไงในการทำกราฟิกอะคะ
คือว่าพี่ยอดนะครับ
พี่ยอด
มาบอกอยู่ข้างๆครีเอทีฟ
พี่ยอดนี่คือเป็น ทำหน้าที่ครีเอทีฟอ๋อ มาบอกว่า
บอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้
คือเราไม่ต้องเห็นเองก็ได้เหรอ
ครับครับผมดูในแผ่นพับแล้วผมก็วาดออกมา
อืม เราเริ่มจากวาดก่อน
ครับ
แล้วถึงจะมาเขียนลงในคอมพิวเตอร์แบบนี้เหรอคะ
ครับผม
แต่กราฟิกจะทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะ การที่จะให้สิ่งที่วาดและออกแบบมานั้น จะเข้ากับเนื้อหาและเรื่องราวของเรา กราฟิกก็ต้องเข้าใจเรื่องเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต่างจากฝ่ายอื่นๆนะคะ ต้องพูดคุยว่าฝ่ายข้อมูลและตัดต่อว่าต้องการอะไร ศึกษาหาความรู้อิงความถูกต้อง ทั้งรูปแบบของสิ่งที่จะสื่อสาร ตัวสะกดและสีสัน ถือว่าสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ
แปลว่าทั้งน้องต้นแล้วก็น้องตูนที่ทำกราฟิกเนี่ยต้องทำงานอยู่คู่กัน
ครับ
ตลอดเลย
คู่กันตลอด
นี่พูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์ก่อน เห็นบอกว่าคอมพิวเตอร์นี่เอา เรามาประดิษฐ์
ครับ
ประกอบเองเหรอคะ มาจากไหน
มาจากห้องคอมของโรงเรียนนี่แหละครับ
อ่า
ไปเอามาเอาแรมเอาการ์ดจออะไรมาใส่ให้มันดีๆ
คือตอนแรกเนี่ยมันเป็นคอมธรรมดาเหรอ
ครับเป็นคอมที่ธรรมดาครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
แล้วก็
แล้วก็เราก็
คือเพราะว่าเวลาเราตัดต่อนี่มันต้องใช้คอมที่มันค่อนข้างแรงพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับไม่งั้นคอมมันจะกระตุก
อืมนี่ ทำเองประดิษฐ์เองเลย
ครับ
ด้วยฝีมือของน้องต้นเลยเหรอ
ครับกับเพื่อนๆก็ทำช่วยครับ
โอ้โหนี่เรามีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ขนาดนี้นี่ได้มาจากไหนคะ
เอาได้มาจากอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับอาจารย์เขาสอน
อ๋อคุณครูสอน
ครับกับอ่านหนังสือเองบางส่วนด้วย
อ๋อ นี่ก็เลยได้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นี่เป็นส่วนกลางใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เราประดิษฐ์มาสำหรับของปีนี้เหรอหรือว่าไง
ครับตั้งมาเพื่อปีนี้โดยเฉพาะ
นี่
เครื่องคอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของขั้นตอน post production นะคะ โปรแกรมต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นค่ะ แต่จะใช้โปรแกรมอะไรก็ขึ้นอยู่กับความถนัด เพราะปลายทางก็ได้ผลงานออกมาเหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละทีมแล้วนะคะ ว่าจะสร้างผลงานออกมาได้สมบูรณ์กว่ากันหรือไม่ค่ะ
ทำไมถึงถนัดโปรแกรมนี้อ่ะ
เพราะว่าผมเคยไปแข่งตอนอยู่มต้นครับแข่งทำแอนิเมชัน
แข่งเลยเหรอ
ครับผม
เอานี่มีแชมป์ติดตัวมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
ปีนี้นี่ จะคว้าแชมป์อีกหรือเปล่าเนี่ย คาดหวังไหม ขอหน่อย
ก็นิดหนึ่งครับ
หวังไหม
ระหว่างนี้ก็ต้องปล่อยให้น้องๆได้ทำงานกันต่อค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เกือบตีหนึ่งแล้วค่ะ น้องๆหลายๆคนก็ดูนะคะยังนั่ง ตัดต่อกันอยู่เลยบางคนก็ยังนั่งทำกราฟิกกันอยู่เลยนะคะ แล้วส่วนคนที่นอนเนี่ยไม่ใช่ว่าอู้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาสลับกับเพื่อนในการตัดต่ออีกสำหรับคืนนี้นี่คงยังอีกยาวเลยค่ะ แต่ละคนนี่อึดมากแล้วก็เข้มแข็งมากเลยค่ะ
นี่ถ้าไม่รักจริงก็คงมีคนยอมแพ้ถอดใจกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ต้องขอยกย่องในความมุ่งมั่นของน้องๆนะคะ ทั้งที่ต้องเรียนในตอนกลางวัน แถมยังต้องแบ่งเวลาในตอนกลางคืนมาผลิตสารคดีส่งประกวดอีกด้วย และคนที่เข้ามาช่วยจะต้องจัดสรรเวลาให้ลงตัว ก็คงต้องยกให้อาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยอยู่เคียงข้างน้องๆ ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนค่ะ
ครูขาน้องๆทำมา3ปีได้รางวัลอะไรไปบ้างดีกว่าทั้ง3ปีที่ผ่านมา
ปีที่2ก็ได้ชมเชยพอมาปีที่3เราได้รางวัลกราฟิกยอดเยี่ยม
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นเราทำเรื่องตะบันน้ำตะบันรักพิทักษ์โลก
อืม
พอดีมันเป็นกราฟิกที่แสดงการเล่าเรื่อง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มันเป็นรางวัลหนึ่งที่ มันยังเป็นแรงภูมิใจจนกับรุ่นน้องจนถึงทุกวันนี้ว่าเราโรงเรียนเราก็เคยได้ถึงกราฟิกยอดเยี่ยมมา
อืม
มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้อง
ค่ะค่ะ
พอดีเขาจะมาดูในห้องคุณครูครับอยากมีรูปอย่างนี้จังอยากมีรูปถ่ายอย่างนี้จังยืนอยู่แบบนี้จังเขาก็จะเป็นแรงบันดาลใจแบบนี้
อืม ค่ะคุณครูเห็นประโยชน์อะไรบ้างคะจากการทำโครงการ
ค่ะ
กบจูเนียร์เพราะทำมาตั้ง3ปีแล้วก็เป็นคุณครูคนเดิมมาตลอด3ปีเลย
โครงการกบจูเนียร์นี่ก็จะเป็นโครงการที่ดีที่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มันเป็นสิ่งที่เขาได้ออกไปนอกห้องเรียน
ค่ะ
เรียนรู้นอกห้องเรียนเรียนรู้สังคมวิถีชีวิตเรื่องราวต่างๆคุณครูก็ได้เรียนด้วย
อืม
<laughs> ค่ะพอเราออกพื้นที่ทำสารคดีต้องไปนู่นมานี่แล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับเด็ก
ค่ะ
มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็
ค่ะ
เราก็อยากจะส่งเสริมให้เด็กได้ เรียนรู้ในเรื่องการอยู่ร่วมกันการทำงานกลุ่มทำงานเป็นทีม
อืม
การยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นอย่างเงี้ยบางทีมันตกลงกันไม่ได้ก็บางคนโดนวิจารณ์หนักๆก็
เครียดเหมือนกันนะอา
น้อยใจ ถอยน้อยใจบางคนโดนวิจารณ์ไม่ได้ฉะนั้นเขาจะต้องเรียนรู้ว่าการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์เราเราต้องรับได้
ค่ะ อืม แปลว่าคุณครูนี่จะต้องมีบทบาทมากพอสมควรเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้ง3ปีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่ผ่านขึ้นมา คุณครูมีบทบาทขนาดไหนคะ
เราทำด้วย ใจเรารักที่จะทำมากกว่า
อืม
คือถ้าเราอยากทำสิ่งไหนแล้วเราทำเราไม่ค่อยได้ไปสนใจ สิ่งรอบข้างแล้วเราไม่ได้มีข้ออ้างเรื่องอุปสรรคมากกว่า เช่นกล้องเราไม่มีโรงเรียนไม่ให้กล้องเราก็หาเองคอมเราไม่มีเราก็แต่งเอง
อืม อืม
เอาแรมบางคนบางทีเด็กเอาแรมมาเตะบ้านเอาฮาร์ดดิสก์มาก็มาเสียบ
อืม
คือเราไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีอุปกรณ์ให้เราครบแล้วเราถึงทำ เราทำเพราะว่าเราอยากทำมากกว่าแล้วมัน
ค่ะ อืม
มีความสุขที่ได้ทำแล้วมันเหนื่อยพอปิดกล้องกบแล้วเฮ้ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ เด็กกลับบ้านหมดแล้ว
อืม
<laughs> ตีเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันผูกพัน
ผูกพัน
ค่ะก็อยากส่งเสริมเด็กแล้วเราอยู่ไกลมันเป็นเด็กภูธรด้วยนะคะถ้าเรา
ใช่ไหมคะ อืม
เปิดโอกาสให้เข้าไปเรียนรู้ประสบการณ์ในเมืองใหญ่ในสังคมที่มันกว้างในกลุ่มคนที่มีประสบการณ์เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสนับสนุนเขาในเรื่องการเข้าสังคมของเขา
อืม
เราอยากให้เขาไปเห็น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณครูทำงานมา3ปีเหนื่อยไหมคะ
ตอนทำเหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก
อื
<laughs> ตอนทำก็เหนื่อยแต่พอดูผลงานของเด็กดูความตั้งใจแล้วความเหนื่อยมันก็จะผ่อนคลายลง
อืม
ค่ะ
ผลงาน3ปีของน้องๆภูมิใจขนาดไหนคะ
ก็ภูมิใจทุกปี เราที่เรากล้าทำเพราะว่าเราไม่ใช่ครูเทคโนแล้วเราทำ
อืม
บางคนเรากล้าที่จะออกมาทำเรื่องสื่อเพราะว่าเราก็หนึ่งเราอายุมากสองเราไม่ได้จบคอมพิวเตอร์มาโดยตรง
ค่ะ
<laughs> มันมีบริบทที่มันเยอะแต่เราก็กล้าที่จะทำเราทำเพราะว่าเรา รักที่จะทำมันเราผูกพันกับสิ่งนี้เราก็ทำ
คุณครูคอยดูแลเราอย่างนี้ตั้งแต่รุ่นพี่แล้วมาเจอรุ่นเรารู้สึกไงบ้างคะ
ที่รู้สึกรักครูครับ
ส่วนช่วงหน้าเราจะพาไปติดตามเบื้องหลังของน้องๆอีกหนึ่งโรงเรียนของภาคอีสานค่ะ จะเป็นโรงเรียนไหนห้ามพลาดช่วงหน้านะคะ